สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง DainoReviwe วันนี้นะคะเราจะมารีวิวอะไรลองทายสิติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว นี่โทนเนอร์ VC ค่ะ ตัวนี้เลยนะคะที่เห็นเหลือครึ่งขวดก็คือว่าเราใช้จริงนะคะคือเราใช้เองเลยวิธีใช้ก็ไม่ยากเลยนะคะแต่ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าโทนเนอร์ VC เนี่ยจะมีสอง สูตรก็คือสูตรว่านหางจระเข้และสูตรส้มอันนี้นี่เองอันนี้ที่ใช้ก็คือสูตรส้มนะคะมันจะต่างกันยังไงก็คือสูตรส้มเนี่ย มันก็จะทำจากมีวิตามินซีมีอะไรต่างๆมากมายนะคะก็ลองไปศึกษาหากันดูแต่ว่าอันนี้คือมารีวิว ก็คือ มันจะช่วยให้
หน้าใสชุ่มชื้น แล้วก็บำรุงผิวโดยวิตามินซีจากผลส้มนะคะแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าหน้าเราเนี่ยสดชื่นตลอดเวลานะคะคือจะเป็นสูตรส้มนะคะก็จะช่วยขาวช่วยใสอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันก็ไม่ได้เห็นผลไวขนาดนั้นแต่ว่ามันเห็นผลนะทุกคนดูดิหน้าเราใสขึ้นมากจริงๆแล้วก็อีกสูตรนึงก็จะเป็นสูตรว่านหางนะคะสูตรว่านหางก็จะเป็นแบบช่วยลดสิวอะไรพวกนี้แบบรอยสิวรอยจุดด่างดำเนี้ยก็จะช่วยนะคะก็ช่วยให้หน้าใสด้วยแล้วก็ใครที่เป็นสิวก็สามารถไปซื้อสูตรนั้นได้นะคะ
ราคาสำหรับโทนเนอร์ VC นะคะก็ไม่แพงมากหรืออยู่ที่179 บาทนั่นเองค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาลองทาให้ดูกันเป็นตัวอย่างนะคะทุกคน อันนี้นะคะเราก็ต้องมีอีกอย่างหนึ่งนะคะอุปกรณ์อีกอย่างที่เราต้องมีก็คือ สำลีแผ่นนะคะทุกคนรู้หรือเปล่าอันนี้คือเกร็ดความรู้นะ
สำลีแผ่นเนี่ยจะมีด้านหยาบกับด้านเรียบคือเราก็แยกไม่ออกว่าอันไหนหยาบอันไหนเรียบเนาะอ๋อนี่อันนี้จะเป็นด้านหยาบนะคะทุกคนเห็นไหมคะนี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นด้านหยาบนะคะอันนี้ก็จะเป็นด้านเรียบค่ะทุกคนเห็นไหมคะนี่ค่ะด้านหยาบก็จะช่วยแบบเวลาเราใช้cleansing นะคะพวกเช็ดเครื่องสำอางเนี่ยเราก็ใช้ด้านหยาบว่ามันจะดูดซับแต่อันนี้คือเราเช็ดโทนเนอร์ที่หน้านะคะเราก็จะใช้ด้านเรียบ
ก็เปิดฝาเลยนะคะเปิดฝาแล้วก็ หยอดเทลงไป นี่เทโทนเนอร์ลงไปในสำลีเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ เห็นไหมคะ เทโทนเนอร์ลงไปแล้วทำไงต่อแล้วก็ทาที่หน้าเลยนะคะนี่แล้วก็เช็ดหน้าแต่คืออันนี้เนี่ยนิวล้างหน้าแล้วนะคะเราต้องไปล้างหน้าก่อนนะคะแล้วเราค่อยมาเช็ดหน้ากันนะคะด้วยโทนเนอร์ก่อนนอนแล้วก็หลังจากนั้นพอทิ้งให้โทนเนอร์แห้งนะคะเราก็ค่อยทาครีมบำรุงนั่นเอง
A few moments later.
นี่ค่ะตอนนี้คือมันแล้วอีกอย่างหนึ่งข้อดีคือแห้งไวมากค่ะทุกคนนี่คือแห้งแล้วจริง คือเนี่ยแห้งแล้วทุกคน มันแห้งแล้ว เชื่อปะมันแห้งแล้ว อึ้งเนี่ยดูดิ หลังจากที่เราทานโทนเนอร์ VC ไปแล้ว เรารู้สึกว่า หน้ามันนิ่มอะ นิ่มแล้วมันชุ่มชื้นจริงๆนะ คืออันเนี้ยคือเราใช้ขวดแรกแล้วเราติดใจเลย เอาจริงๆ คือเราก็เลยต้องแบบมารีวิว VC โทนเนอร์ VC เราใช้สูตรส้มค่ะทุกคน
คือตอนแรกคือเราอะกลัวจะแพ้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยซื้อมาสูตรเดียวก่อนแต่คือเดี๋ยววันหลังอาจจะซื้อมาสองสูตรอีกสูตรนึงที่เป็นสูตรว่านหางจระเข้ใช่ไหมคะเดี๋ยวจะซื้อมาอีกสูตรนึงอันนี้ก็คือสูตรส้มสูตรส้มเราว่าดีนะทุกคนแต่คือ ทาได้ทาคอได้อาจจะทาผิวได้ด้วยก็ได้เราไม่ลองก็ไม่รู้นะคะใครที่แบบเคยลองแล้วก็บอกกันได้นะก็คือ มันจะเป็นแบบน้ำไม่เชิงน้ำจะเป็นน้ำเหนียวเหลวๆนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะดีดีทุกคนต้องไปซื้อนะคะราคาถูกมากถูกและดี179 บาทเท่านั้นค่ะทุกคนอย่าลืมไปหาซื้อมาใช้กันนะคะ
วันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ